Hello students, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน Welcome to English class by ครูอำค่ะ วันนี้นะคะคลิปวิดีโอการสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สอง เราจะเรียนใน unit ใหม่คือ unit สาม นะคะ เรื่อง Weather Weather Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว let's go. Weather Weather W E A T H E R Weather แปลว่าสภาพอากาศค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ Fun with Words เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ในบทเรียนกันค่ะเด็กๆ
Sunny Sunny Spell the word S U N N Y Sunny Sunny แปลว่ามีแสงแดดค่ะ Cloudy Cloudy Spell the word C L O U D Y Cloudy Cloudy แปลว่ามีเมฆมากค่ะ Windy Windy Spell the word W I N D Y Windy Windy แปลว่ามีลมค่ะ คำต่อไปนะคะ Rainy Rainy R A I N Y Rainy Rainy แปลว่ามีฝนตกค่ะ Snowy Snowy Spell the word S N O W Y Snowy Snowy แปลว่ามีหิมะตกค่ะ คำต่อไปค่ะ Foggy Foggy Spell the word F O G G Y Foggy Foggy แปลว่ามีหมอกค่ะ คำต่อไปค่ะ Warm Warm Spell the word W A R M Warm Warm แปลว่าอบอุ่นค่ะ คำต่อไปนะคะ Cool Cool Spell the word C O O L Cool Cool แปลว่าเย็นค่ะ Hot hot Spell the word H O T hot hot แปลว่าร้อนค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ Cold cold Spell the word C O L D อ่านว่า cold cold แปลว่าอากาศหนาวเย็นค่ะ
ต่อไปเป็นช่วง Fun with Speaking ค่ะเด็กๆ เรามาฝึกพูดกันนะคะ
ค่ะ เราจะถามว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไร เราจะใช้คำถาม What's the weather like? What's the weather like? เห็นไหมคะ มีคำว่า weather ที่แปลว่าสภาพอากาศ อยู่ในประโยคคำถาม What's the weather like แปลว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรค่ะ ในส่วนของคำตอบนะคะ เราก็ตอบได้โดยพูดว่า is แล้วก็ตามด้วยสภาพอากาศค่ะ สมมุติว่ามีฝนตก เราก็ตอบว่า it's rainy แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วง Fun with Practice ค่ะ สนุกคิดพิชิตแบบฝึกหัด Are you ready? พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ Let's start.
ข้อหนึ่งค่ะ What's the weather like? What's the weather like? ข้อสองค่ะ What's the weather like today? What's the weather like today? ข้อสามค่ะ What's the weather like? What's the weather like? เด็กๆตอบได้ไหมคะ เขียนคำตอบลงในสมุดเลยค่ะ ข้อสี่นะคะ What's the weather like? What's the weather like? เขียนคำตอบได้เลยค่ะเด็กๆ สุดท้ายแล้วนะคะ What's the weather like today? What's the weather like today? วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร เขียนตอบได้เลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ Fun with Challenge กิจกรรมท้าทายความสามารถของนักเรียนนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้คุณครูขอท้าความสามารถนักเรียน โดยการอัดคลิปสนทนาถามตอบสภาพอากาศ What's the weather like? What's the weather like? แล้วก็ตอบสภาพอากาศที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ อย่างน้อยคนละสามคำถามนะคะเด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปมาอวดให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเด็กๆทำได้ดีมาก ยอดเยี่ยมทุกบ้านเลยค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ See you later. Goodbye.
Weather weather like is rainy.
What the weather like? Is foggy. What the weather like? Is snowy. โอ้ยหนาว
My name is Shotikara Hun. What's the weather like? It's cool. What's the weather like today? It's sunny. What's the weather like? It's snowy.
The weather like is rainy. What's the weather like today? Is snowy. What's the weather like? Is sunny. What's the weather like? Is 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 warm. What's the weather like today? Is windy.
What's the weather like? It's rainy. What's the weather like today? It's snowy. What's the weather like? It's sunny.